พอเปิดเครื่องมานะครับผม เราก็จะ เลือกที่ปุ่ม Patient เนี่ยเพื่อใส่ระบุข้อมูลของตัวสัตว์ ตัวนี้ก็จะใช้คีย์บอร์ดในการพิมพ์ได้เลย ชื่อโรงพยาบาล ชื่อตัวสัตว์ พันธุ์สัตว์ ก็จะเป็นสุนัขแมว ม้าหมู วัว อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลว่าเป็นข้อมูลบันทึกว่าทำหมันหรือยังนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น ไอ ดี ของตัวสัตว์จะถูกนำไปใช้ไปเป็น ชื่อโฟลเดอร์ได้ ตัวเพศของสัตว์ อายุ หลังจากนั้นก็พอกดโอเคปุ๊บ ข้อมูลของตัวสัตว์จะถูกถูกนำไปขึ้นอยู่ที่ตัวนี้ ที่ขอที่ด้านบน เวลาเราบันทึกภาพ ก็จะไปบันทึกอยู่ใน โฟลเดอร์ที่ที่ตัวเครื่องได้แบ่งแยกเอาไว้ให้ นี่ครับ ก็จะเป็นชื่อ ชื่อสัตว์ ชื่อ host อันนี้ที่ไม่แสดงรูปภาพก็คือต้องไปเปลี่ยนตัวท้ายตัวนี้ ที่เราบันทึกเอาไว้ หลังจากตรวจเสร็จแล้ว ต้องการจะลบข้อมูลด้านบนนี้เพื่อ เตรียมตรวจตัวต่อไปให้กดที่ปุ่ม End Exam นะครับ ข้อมูลด้านบนตัวนี้จะหายไป จะถูกลบไป แล้วก็สามารถใส่ข้อมูลตัวใหม่ลงไปได้เลย